สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับเอาคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะสรุปโค้งสุดท้ายเซียนเขาใหญ่ครับผมครับ ถือว่าคลิปนี้คัดกรองเพื่อพี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับผมครับทีเด็ดโค้งสุดท้ายก็ว่าได้ครับพี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็นสองตัวสามตัวครับผมทั้งบนทั้งล่างเด้อครับพี่น้องครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับอาจารย์เซียนเขาใหญ่ก็มาเชียร์กับขอขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผมเอาเพื่อเป็นการเสียเวลาครับพี่น้องไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับอาจารย์เซียนเขาใหญ่เลข ชุดโค้งสุดท้ายกันเลยครับ อาจารย์ครับ เก่ามาเชียร์สวัสดีอาจารย์เซียนเขาใหญ่ครับผม
ครับผม
ครับ
ครับผมสวัสดีครับก้าวมาเชียร์ครับและ เอฟ ซี ที่ติดตามทุกท่าน
ครับ เอา แคนแคนให้ดูครับผมบาทนี้โค้งสุดท้ายครับ ครับ
โค้งสุดท้ายเอาชุดสี่ตัวเมื่อกี้ไป
สี่ตัว
คิดว่าชัวร์อืมสี่ตัวมาสองตัวแน่นอนครับ
มาสองตัวแน่นอนครับผม
มันเป็นมันมาจากสูตรเลขดับที่เคยใช้มาทุกงวดนั่นแหละ
ครับผม
ให้ดูแล้วสวยไหมคิดว่า
สวยอยู่ครับผมอาจารย์
อืมผมก็ว่ามันสวยนะมัน ใช้ได้เลยแหละงวดเนี้ย
ครับ
แต่มันเน้นไปที่เลขบนนะถ้ามันจะเข้าล่างก็เรื่องของมันนั่นนะ
เน้นไปบนครับผมล่างผลพลอยได้ครับ
ครับผม แม่นแล้ว ก็มีเลขเด่น สี่ตัว
มาครบสองตัว
สี่เจ็ด อืมสี่เจ็ดแปดเก้าครับ
สี่เจ็ด แปดเก้าครบสองตัวบน
ครับหลักสิบเป็นเลขคู่ดึงมาสี่กับแปด
สิบสี่กับแปด
ครับจับชุดเลยสี่เจ็ดสี่เก้า
สี่เจ็ดสี่เก้า
แปดเจ็ดแปดเก้า
แปดเจ็ดแปดเก้า
ผมรักชุดเดียวชุดเดิมแหละสี่แปดเจ็ด
สี่แปดเจ็ดครับผม
อ่าอีกชุดหนึ่งลองมาก็ได้สี่สี่เจ็ด
เบิ้ลสี่สี่เจ็ด ครับ
ครับ มั่นใจครับ
เจ็ดกับสี่ครับผม
ครับผม
อาจารย์สี่เจ็ด แปดเจ็ด
ถ้าถ้า
ครับ
เอฟ ซี จะวิ่งก็วิ่งได้เลยครับสี่กับแปดหรือว่าเจ็ดกับแปดนี่วิ่งได้เลยสองตัวเลย
ครับผม
ยังไงรับเงินแน่นอน
ก็คืออาจารย์ก็ยังคิดว่าพอสำเนียงน่าสิเอาบ่ยูนบ่ครับผมงวดนี้
ครับ
ครับ
แมนครับถึงคิวจะต้องหลุดเลยมันเข้างวดที่หกแล้วมั้งเนี่ย
ครับ <laughs> ครับผม
ตามสูตรมันต้องหลุดอ่ะ
ครับ
เพราะผมไล่สถิติมาดูดีแล้วไงถ้าเป็นถ้าถ้าเลขตัวที่คำนวณออกมามันเป็นตัวเดียวกันน่ะงวดที่ผ่านมาแล้วมันเข้าทั้งคู่แล้วงวดหน้ามันจะต้องหลุดหรืองวดหนึ่ง
ครับผม ก็คืองวดที่แล้วก็ดับแปดใช่ไหมครับผม
ใช่งวดที่แล้วนี่ก็ดับแปดอยู่ไปแล้วแต่งวดเนี้ย
ครับ งวดนี้ก็มาแปดอีกครับ
ถือว่าหลุดแน่ เออเพราะว่าต้นปีที่ผ่านมา มันมันดับซ่อนมาสองตัวเนี่ยมันเข้าไปทั้งสองงวดแล้วไง
อืม
ครับแต่ผมไล่สถิติมาน่ะถ้ามันเข้าไปสองงวดแล้วไอ้งวดถัดไปถ้ามันมาตรงกันอีกมันจะต้องถูกหนึ่งงวดผิดหนึ่งงวด
ครับ
ครับเพราะว่างวดที่ผ่านมานี่มันถูกไปแล้วไง
อาจารย์ก็เลย เน้น ครับ ครับผม
เนี่ยอย่างอย่างเช่นงวด อย่างเช่นงวดสองสองเจ็ดนะ
ครับ
มันก็ดับสองมันออกสองสองเจ็ดเพราะงวดต่อมาดับสองมันก็ผ่านเห็นไหม
ครับ
อ่ามันออกสามแปดแปดเนี่ยผมไล่ไล่ไปยันปีหกห้านู่นน่ะ
โอ้
ไล่ไล่ไล่ดูสูตรตัวเนี้ยดูทางเดินของมันว่ามันจะเป็นยังไงอ่ะ
ครับ
แต่ถ้างวดไหนมันซ้ำกันมันมันซ้ำกันมันถูกมาสองงวดแล้วงวดถัดไปถ้างวดแรกเข้างวดต่อไปก็จะไม่เข้ามันจะเป็นลักษณะนี้
ก็เลย
มันเป็นทางเดินของสูตร
ให้ความสำคัญแปดด้วยครับผม ครับ
ครับ ผมมั่นใจแปดหลักสิบแน่นอนเลย
แปด ครับผม วางหลักสิบพร้อม
อ่า อ่าพอพอพูดถึงเรื่องเมื่อกี้เนาะพอสองสองเจ็ดมันผ่านไปแล้ว
ครับ
งวดที่ งวดที่สามห้าสองใช่ไหม
ครับผม
ก็สามศูนย์เก้า มันดับศูนย์มันออกสามห้าสอง แล้วงวดหน้ามาดับศูนย์อีกมันออกสามเก้าสองเห็นไหมสองงวดผ่านมาแล้วไง
อืม
อ่า ดับดับดับศูนย์มาสองงวดก็ผ่านไปแล้ว
ครับ
ไม่ผิด ดับสองสองงวดผิดไปงวดหนึ่งงวดนี้ดับแปดงวดที่แล้วผ่านไปแล้วงวดนี้ยังไงก็ไม่ผ่านครับมั่นใจว่าต้องโผล่เลย
แปดต้องมีครับผม ครับ
อ่ามันเป็นทางเดินของสูตรเลย
ถ้าส้นพอสำเนียงครับผม
ครับผม
สี่เจ็ดแปดเก้าครับผม ต้องมีให้เห็นสองตัวบน
นั่นแหละ มีให้เห็นแน่นอนครับผม
ครับ มีตัว สรุปอีกบ่ครับผม สำหรับคลิปนี้
ตัวสรุป ตัวสรุปเหรอเลขล่างเลขล่างอยากจะให้ย้ำตัวสี่เก้าเก้าสี่ครับเลขล่างอ่ะ
ลางสิครับ ครับผม สี่เก้าเก้าสี่
แต่ผมว่าจะเอาสูตรไหนให้ลงรู้
ครับ
แล้วก็แต้มนะเลขแต้มอย่าลืม เราลงไปแล้วเนาะ
ครับผม
ผมชอบแต้มห้านี่แหละมันมีเก้าหนึ่งสองสามห้าหกเนี่ย
แต้มล่าง
มีเก้าหนึ่งสองสามห้าแต้มบนผมนะ
เอาแต้มบนครับผม
เออแต้มบนที่ผมเคยให้ไปอ่ะ
ครับ
มัน
อาจารย์มักแต้มหาครับผม
เดี๋ยว เออผมชอบแต้มห้ากับแต้มหนึ่งแค่นั้นแหละ
ครับ
ถ้าไม่ออกแปดเจ็ดก็ออกสี่เจ็ด
ครับผม
มีอยู่สองชุดแค่นี้แหละถ้าเป็นเลขคู่นะ
ครับ
หลักร้อยนี่ยืนยืนสี่ตัวเดียวเลยหลักร้อย
หลักร้อยสี่ตัวเดียว
ครับผม ส่วนเลขล่างผมชนกับใครไม่รู้มันเจ้าที่ว่าให้มาห้าตัวจากช่องของอูเขามั้งที่ว่าเข้าเข้าอ่ะผมชนก็แล้วเลขล่างมันได้หลักหน่วยเก้ากับศูนย์เลย
ครับ ครับผม
อืมถ้ามาก็มาสี่เก้าไปงั้นแหละ
ครับ สี่เก้า
หรือสองเก้าแต่สองเก้าไม่น่าจะมานะผมดูดูแล้ว น่าจะเป็น
เน้นไปที่
น่าจะเป็นสี่เก้ามากกว่า
สี่เก้ามากกว่าครับพี่น้องเนาะ
ครับสี่เก้ามากกว่าครับ
ครับ นี่แหละครับผม เอาแขนแขนครับพี่น้องเม็ดเดียวไปเลยครับผม ครับ
ครับเม็ดเดียวเลย
ครับ เอาเก่ามาเชียร์ก็จะรบกวนอาจารย์สำนีเด้อครับผม ครับขอบพระคุณอาจารย์เซียนเขาใหญ่ครับผม
ครับผม
มาสรุปตัวเลขให้ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผม โค้งสุดท้ายเซียนเขาใหญ่ครับพี่น้องครับ มาครบสองตัวบนเด้อครับผม คลิปนี้เพิ่นว่า สี่ตัวนี่ที่เด็ดเลยครับพี่น้องสี่ตัวครบสองตัวบน สี่เจ็ดแปดเก้าครับพี่น้องสี่เจ็ดแปดเก้า ดึงหลักสิบเป็นเลขคู่ครับผมสี่กับแปดสองตัวบน สี่เจ็ดสี่เก้าแปดเจ็ดแปดเก้า ครับ หลักร้อยสี่ตัวเดียวเลยครับผมสี่แปดเจ็ด สี่สี่เจ็ดครับ แต้มบนห้ากับหนึ่งเด้อครับผมแต้มที่เพิ่นมัก ครับ แล้วก็เลขล่างครับพี่น้องเม็ดเดียวสี่เก้าเก้าสี่ เอาถ่ายคลิปนี้ก็มาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันครับหนึ่งสิงหาคมหกสิบแปด สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ